พลังจิตนิวเคลียร์ ระดับสอง สิ่งที่ผมอยากจะ เรียนให้กับพวกเราทราบทุกคนก็คือว่า พลังจิตนั้นเป็นเรื่องของสิ่งที่มหัศจรรย์ เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นกับ ชีวิตของเราได้ถ้าเราสามารถจูนกับมัน นะโดยนำศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ที่มีอยู่ในตัวของเราออกมา ลองคิดดูนะครับว่าสมมติว่าท่านลอง ฝึกโปรแกรม พลังจิตนิวเคลียร์กับผมในขณะนี้ ลองมา ฝึกฝนร่วมกันดู ท่านลองจินตนาการง่ายๆนะครับเพื่อจะเปลี่ยนระดับจิต ระดับของพลังงานความคิดของท่านหรือระดับของอารมณ์ของท่านดู วิธีการเปลี่ยนก็คือผมจะให้ท่านลองจินตนาการนึกถึง สุนัขตัวเล็กๆฮะ ผูกโบสีแดง วิ่งไปวิ่งมารอบๆท่าน ท่านจะรู้สึกยังไง แน่นอนก็คงรู้สึกเหมือนกับผมในเวลานี้ แค่เรารู้สึกจินตนาการถึงสุนัขตัวเล็กๆตัวนั้น กำลังผูกโบสีแดงวิ่งรอบๆตัวเรา ส่งเสียงยิ่งๆเลย เราจะรู้สึกถึงความสุขเราจะรู้สึกถึงอารมณ์ดีเราจะรู้สึกถึงความมีชีวิตชีวาเกิดขึ้น ถามว่าทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนั้นได้ในพริบตาเดียวแค่เรานึกถึงสุนัขตัวเล็กๆผูกโบสีแดง ก็เพราะว่าระหว่างที่เรารู้สึกอยู่นั้นสมองของเรา นะรับภาพของความคิดของเรา รับสภาวะของอารมณ์ของเราเข้าไป แล้วก็ผลิตออกมาเป็นอารมณ์ นะผลิตออกมาเป็นความรู้สึกที่สดชื่นแจ่มใส แสดงว่าสมองของเรานี้สามารถรับรู้ จินตนาภาพหรือว่าจินตนาการของเราหรือความรู้สึกนึกคิดของเราได้โดยฉับพลัน ฉะนั้นการฝึก พลังจิตนิวเคลียร์ในระดับสอง ซึ่งเป็นโปรแกรมพิเศษสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ย ผมจะบอกว่าเราลองฝึกกันไปเรื่อยๆแล้วท่านจะพบว่าท่านสามารถเปลี่ยนความคิดหรือเปลี่ยนโลกใบนี้ได้ด้วยจิตใจของท่านเอง เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะ ให้ท่านลองจินตนาการอีกครั้งหนึ่งแต่นี้ลองจินตนาการดู ถึงว่ามี คนนำเค้กจุดเทียน วันเกิดมาให้ท่านนะครับใน บนเค้กที่สวยงามนั้นเป็นเค้กที่สวยที่สุดตั้งแต่ท่านเคยเห็นมา แล้วก็เขาก็จุดเทียนมาแล้วก็มีเสียงร้อง นะเพลงว่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แล้วเค้กก้อนนั้นก็มาอยู่ตรงหน้าท่านแล้วทุกๆคนก็ล้อมรอบท่านคนที่ท่านรู้จักคนที่ท่านรัก คนที่มี ความผูกพันกับท่านก็บอกว่าให้ท่านเป่าเค้กท่านลองจินตนาการว่าท่านได้เป่าเค้กวันเกิดของท่านดูสิครับ รู้สึกไงครับ เห็นไหมครับว่าแค่เรารู้สึกกับเรื่องบางเรื่องอีกสองสามเรื่องเท่านั้นเองพลังเราเปลี่ยนไปหมดเลยวันนี้ผมก็เหมือนกับได้เป่าเค้กวันเกิดตัวเองเหมือนกัน มีความสุขเหลือเกิน ทีนี้นึกกับผมต่อไปเป็นการฝึกในระดับพลังจิตนิวเคลียร์ระดับนี้ ท่านจินตนาการว่าท่านกำลังเดินอยู่บนชายหาด ที่มีทรายขาวละเอียดเหลือเกินนะมีหลายแห่งในประเทศไทยที่ชายหาดขาวสวยมากเลยทรายเป็น ละเอียดเหมือน เขาเรียกเม็ดคอฟฟี่เมทนะละเอียดมากๆแล้วขาวเหลือเกินจะเป็นที่เกาะรายราชาจังหวัดภูเก็ตหรือเป็นที่เกาะพีพีนะหรือจะเป็นหลายแห่งในโลกซึ่งผมเคยไปมาเนี่ยมันสวยงามเหลือเกินชายหาด แล้วเรากำลังเดินเหยียบทรายที่ชายหาดแห่งนั้นด้วยความรู้สึกสงบสุข เท้าที่เหยียบย่ำลงไปทีละเท้า ทีละเท้าทีละก้าวทีละก้าวซวบลง ซวบลง ลงบนพื้นทรายที่ละเอียดอ่อน และสายลมก็พัดพาความรู้สึกสงบร่มเย็นพระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้า ท่านรู้สึกว่าท่านมีความสุข ท่านรู้สึกว่าท่านสบายใจท่านปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างออกจากหัวใจและดวงวิญญาณของท่านแล้ว เห็นไหมครับว่าแค่เราเชื่อมกับมัน กับบางสิ่ง บางอย่างซึ่งมันมีอยู่ในภาวะแห่งจิตวิญญาณของเรา เราสามารถจะเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างได้อย่างเหลือเชื่อได้อย่างไม่น่าเชื่อ แสดงว่าจิตของเราเนี่ยสามารถจะเชื่อมโยงอะไรได้มากมาย จิตนิวเคลียร์ที่ผมกำลังพูดถึงในขณะนี้ก็คือมันรับความรู้สึกของอารมณ์ของจินตภาพของจินตนาการของความคิด ของบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดไม่ถึงแต่มันเกิดขึ้นจริงๆ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราคิดด้านบวกที่เราเรียกว่า positive thinking มากๆพลังด้านบวกนี่แหละครับมันจะเข้ามาหาและจะเชื่อมโยงกับชีวิตของเราได้อย่างมากมายมหาศาล ผ่านออกมาจากหน้าตาดวงตาของเราที่สดชื่นแจ่มใส ผ่านมาจากความรู้สึกนึกคิดของเราที่มีความสุข ท่านนี้จินตนาการตามผมอีกครั้งนะครับว่าท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่ในยอดเขาที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งในโลกสมมติว่ายอดเขาแห่งนั้นคือเทือกเขาหิมาลัย เรากำลังนั่งสมาธิอยู่กับพระทิเบต นะกับผู้ทรงศีลกับนักปฏิบัตินับร้อยนับพันนับหมื่นนับแสนคนในเช้ารุ่งอรุณ นะเราหลับตามตามก็ได้ในรุ่งอรุณของเช้าวันที่ พระอาทิตย์กำลังส่งแสงโผล่ลับขอบฟ้า และพวกเราลองจินตนาการตามผมว่า ขณะนี้เรากำลังสงบ เรากำลังมีความสุข เรากำลังเบิกบาน เรากำลังสบายใจ และเรากำลังมีสติ อยู่กับลมหายใจเข้า อยู่กับลมหายใจออก เรารู้สึกถึงความสงบ รู้สึกถึงความร่มเย็น ยอดเขาที่สูงเทียมฟ้าอยู่เหนือก้อนเมฆนั้น ทำให้เราเหมือนหลุดไปจากโลกนี้ที่เต็มไปด้วยความ วุ่นวายสับสน แล้วเราก็พบ พบกับความสงบที่แท้จริง ซึ่งเราไม่เคยรู้สึกมาก่อน เห็นไหมนะครับแค่ความคิดของท่านแค่ความรู้สึกของท่านเปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างมากมาย เปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างน่ามหัศจรรย์ ผมแค่ทำให้ท่านทำการบ้านสองสามการบ้านที่เราทำกันในขณะนี้ แค่นึกถึงสุนัขตัวเล็กๆผูกโบสีแดง นึกถึงชายหาดที่ท่านกำลังเหยียบย่ำไปด้วยใจที่มันปลอดโปร่งล่องลอยไปกับสายลม นึกถึงดวงอาทิตย์ขึ้นที่ท่านกำลังนั่งสมาธิ นั่งสมาธิอยู่กับพระทิเบต ในเทือกเขาหิมาลัย ในขณะนี้เรานึกถึงความสุขของท่านอีกครั้งหนึ่งความสุขที่ได้ นะที่ได้จุมพิตคนที่ท่านรัก ความสุขที่ท่านถูกคนที่ท่านรักกำลังจุมพิตจูบแก้มท่าน ท่านลองดูสิครับว่าท่านรู้สึกยังไง เห็นไหมครับแค่รู้สึกอย่างนั้นสมองก็จะไปหลั่งสารแห่งความสุขที่เราเรียกว่าเอนโดฟิน และในขณะเดียวกัน ก็สร้างสภาวะแห่งความรู้สึกสงบสุขแห่งความรู้สึก เอิบอิ่มแห่งความรู้สึกที่เต็มไปด้วยพลังของความรัก พลังของความสุข ที่เกิดขึ้นในใจของเราได้อย่างมากมาย เห็นไหมครับพลังจิตนิวเคลียร์เนี่ย เป็นวิชาการที่สามารถที่จะนำมาปฏิบัติได้กับชีวิตประจำวันของเราทุกครั้งที่เราอ่อนล้าทุกครั้งที่เรารู้สึกเบื่อตัวเองที่เราเหนื่อยเหนื่อยหน่ายกับสิ่งต่างๆที่มันรุมเร้าเรา เราแค่จินตนาการตามผมถึงโลกใหม่ ซึ่งมันเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลาทุกวินาที และในพริบตาเดียวนั่นเองที่โลกใหม่มันได้เปลี่ยนแปลงได้หลั่งฮอร์โมนแห่งความสุข ได้หลั่ง เอนโดฟิน สารแห่งความปิติให้กับชีวิตของเรา ถ้าท่านต้องการที่จะปรับพลังจิตให้เกิดพลังในระดับนิวเคลียร์ซึ่งกำลังทำแบบฝึกหัดกับผมในระดับสองวันนี้ ท่านก็สามารถที่จะมาฝึกฝนกับผมได้ตลอดเวลา ตอนนี้เราลองเอาอีกแบบฝึกหัดหนึ่งดูไหมครับเพื่อจะได้รู้ว่าในการฝึกระดับวันนี้เนี่ยเราได้อะไรกลับไปบ้าง จินตนาการตามผมนะครับถึงว่าท่านกำลัง เดินทางไป ปลายปีนภูเขาที่เต็มไปด้วยความหวาดเสียว ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปต้องระมัดระวังอย่างมาก ภูเขาที่ท่านกำลังปลายปีนนั้นชันเหลือเกิน นะล่อแหลมต่อการที่จะพลัดตกลงมา เป็นไงครับความรู้สึกของท่านตอนนี้ รู้สึกเสียววูบวาบ บางคนก็รู้สึกต้องเขม่วหน้าท้อง บางคนก็รู้สึกว่าต้องระมัดระวังมากขึ้นหรือว่าต้อง เอาใจใส่กับการปลายปีน เพื่อการพิชิตยอดเขาครั้งนี้ทีนี้เราจินตนาการว่าในขณะที่เรากำลัง ปลายปีนภูเขานี้เรามีความมุ่งมั่นนะ เราแกร่งแกร่ง เรามีความสามารถแล้วเราก็ปีนไปเรื่อยๆเรื่อยๆผ่านก้อนเมฆ ก้อนแล้วก้อนเล่าปีนขึ้นไปสูงสุดเลย และในที่สุด ท่านก็ปีนไปจนถึง ยอดเขาที่สูงที่สุดเลย นะตอนนี้ท่านมายืนอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุดสำเร็จแล้วในฐานะของผู้พิชิต ขุนเขาเอเวอเรสต์นะโดยวิธีการทางจิต และท่านก็ละยืนขึ้นแล้วก็หลับตา สูดลมหายใจ รู้สึกถึงความปลอดโปร่ง รู้สึกถึงความโล่งเบา บอกกับตัวเองว่าท่านเป็นผู้พิชิต ท่านหลุดพ้นจากความกลัว ไม่มีอะไรที่จะมา คุกคามกดดันท่านได้อีกต่อไปแล้วเพราะท่านกลายเป็นผู้ที่ ประสบความสำเร็จในการพิชิตภูเขาครั้งนี้แล้ว และท่านทำตามผมนะครับหลับตาครับ รู้สึกว่าท่านมีกระแรงกระปี้กระเป๋า รู้สึกว่าท่านมีความสุขสงบ รู้สึกว่าท่านมีพลังมหาศาลเกิดขึ้นในจิตของท่าน จากนั้นท่านกำลังยืนอยู่หน้าผาสูงชันในยอดเขาที่สูงที่สุด ท่านจะทำตามผมนะครับต่อไปนี้เพื่อปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่ติดค้างในใจของท่านไปพร้อมๆกับผม สามท่านเตรียมตัวนะครับที่จะรู้สึกว่าเราพร้อมแล้วที่จะทำอะไรก็ได้ที่จะต้องเผชิญต่อไปในอีก ข้างหน้าในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าสองท่านพร้อมแล้วครับที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน จากคนเดิมที่เป็นคนที่ว้าวุ่นสับสน ไปถึง ความรู้สึกที่ท่านต้องแข็งแกร่งเข้มแข็ง หนึ่งท่านกระโดดเลยครับกระโดดหน้าผาครับวูบเลยครับกระโดดลงมาเลยครับวูบลง เห็นไหมครับท่านกำลังลอยละลิ้วลงมาลอยละลิ้วลงมาเลี้ยวละลิ้วลงมารู้สึกว่ามันลอยลงมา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 แล้วท่านก็มายืนหยุดอยู่ตรงหน้าผาแห่งหนึ่ง และหน้าผาแห่งนั้นก็เป็นหน้าผาที่สูงชันเช่นเดียวกันมองไปข้างล่าง จะเห็นก้อนเมฆ มากมายที่ อยู่ข้างล่างเรา ลงไปอีกประมาณ เท่ากับตึกร้อยชั้น ข้างล่างเป็นสายน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากเลย ท่านลองทำตามผมอีกครั้งหนึ่งที่เปลี่ยนพลังเปลี่ยนจิตให้เข้มแข็ง สามท่านหลับตาลง รู้สึกท่านกำลังยืนอยู่ที่หน้าผาแห่งนั้น สองท่านรู้สึกว่าท่านมีพลัง ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างที่ปรารถนาและพิสูจน์ถึงความเก่งกล้าสามารถตัวเอง พร้อมแล้วนะครับไปกับผมหนึ่งกระโดดลงครับอีกครั้งหนึ่งวูบลง แล้วท่านก็ถลาลงเกือบจะถึงกับลำน้ำที่มีน้ำไหลเชี่ยวกราดและฉับพลันนั่นเองท่านก็เปลี่ยนตัวเองกลายเป็นนกนางนวลสีขาวที่โบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้า เห็นไหมครับรู้สึกนกนางนวลตัวนั้นกำลังโบยบิน ขึ้นสู่ท้องฟ้า โผทะยานขึ้นสู่ก้อนเมฆ และในสุดก็มาเป็นท่านอยู่เบื้องหน้าผมในขณะนี้ นี่คือเทคนิคของ พลังจิตนิวเคลียร์ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิต พลังแห่งการเชื่อมโยง ความสำเร็จและความสุข พลังแห่งความ มหัศจรรย์ ที่ท่านสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดเวลาเพียงแค่ท่าน เชื่อมั่นใน ความรู้สึกของท่าน เพียงแต่ท่านเปลี่ยนโลกในใจของท่าน ท่านไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ แต่ท่านสามารถเปลี่ยนโลกด้วยใจของท่านได้และโลกที่เปลี่ยนคือโลกในใจของท่านซึ่งเป็นโลกแห่งความสุข แห่งความรักแห่งความสมหวังแห่งความปรารถนาดี โปรแกรมพลังจิตนิวเคลียร์ จะเป็นโปรแกรมที่เปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนกระแสจิตของท่านได้อย่างแท้จริงเพียงแต่ท่านพร้อมที่จะกล้า เปลี่ยนแปลงตัวเองชีวิตของท่าน ก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ <laughs>